สบายดีพี่น้อง มื้อนี้เน่สิพามาเฮ็ดเมนูล้างตู้เย็น พอดีเน่มีไก่งวงเนาะ ตั้งแต่ Thanksgiving พู้นแหละ ก็เลยสิมาเฮ็ดข้าวปุ้นน้ำไก่งวง ก่อนอื่นเนาะ เราก็เอากะทิลงไป แล้วก็ใส่หมักเผ็ดแกงแดง แล้วก็บักเผ็ดหน้ากระปุ้น เคี่ยวไปจนว่าแตกมันเนาะ แล้วก็ใส่ข่าใบขี้หูดลงไป เคี่ยวไปให้มีกลิ่นหอม ส่งกลิ่นหอม แล้วก็ใส่น้ำกะทิลงไปสองป๋อง เคี่ยวจนกว่ากะทิแตกมันเนาะ แล้วก็สิใส่น้ำล้าๆลงไปประมาณอยู่สี่ป๋อง หลังจากนั้นก็ปล่อยให้เพิ่นฟด ตัวนี้ก็แม่นไก่งวงที่เอาไว้ซ่องฟรีเซอร์เนาะ หลังจากที่กินเหลือตั้งแต่ Thanksgiving พู้นล่ะเนาะ เอาลงไปต้มใส่กับกะทิเนาะ ประมาณอยู่สิบกว่านาทีนี่แหละเนาะ หลังจากนั้นเนก็สิมาท้าวเอาตอนไก่งวงหั้นออก พักไว้ให้เย็นเนาะ แล้วก็จะมาจีกเอาแต่ซี้นเพิ่น โครงไก่งวงนี่แต่ละปี Thanksgiving แล้วเนาะ เน่บ่ได้ถิ่มนะ เน่เอาใส่ฟรีเซอร์ไว้เนาะ บางปีก็เอาเฮ็ดเป็นต้มข้าวเปียกข้าวหั้นนะ เพราะว่าซี้นมันหลายๆได้ หลังจากที่จีกออกมาก็ได้บักหลายๆหนึ่งเนาะ ส่วนหนึ่งหั้นก็ตำพอหยาบๆเนาะ แล้วก็เอาไปลงอันหม้อน้ำข้าวปุ้นคือเก่า และส่วนหนึ่งหั้นเน่ก็ฉีกเป็นตอนเนาะ ตอนโคโลเคเลหั้นนะเนาะ เอามาใส่ แล้วก็จะต้มตอนเลือด แล้วก็ต้มตีนไก่มาใส่พร้อมเนาะ ตีนไก่กับตอนเลือดนี่ต้มพอแบบว่าบ่ให้เปื่อยหลายเด้อ เพราะว่าถ้าเปื่อยโพดเนาะ เวลาเราเอามาลงหม้อมันแฮ่งสิเปื่อยหั้นนะ แล้วก็ปรุงรสใส่คะนอ เกลือ แป้งนัว แล้วก็น้ำตาลเนาะ ปรุงเอารสชาติที่เรามักหั้นแหละ เท่านี้ก็แซ่บแล้วพี่น้องเอ้ย หลังจากนั้นนี่ก็สิเคี่ยวไปแล้วก็ซิมรสชาติเอาตามที่มัก บ่พอหยังก็ปรุงเพิ่มเนาะ ส่วนข้าวปุ้นมื้อนี้เหยื่อก็บ่มีหยังหลายเนาะ เอาที่มีตามตู้เย็นก็จะมีกะหล่ำปีกับหมักถั่วยาวเนาะ เท่านี้ก็แซ่บแล้ว เบิ้ลไปสองถ้วยพู้นได้นี่มื้อนี้น่ะ โอเคเนาะ ลองเฮ็ดกินเบิ่งแล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ บ๊ายบาย